สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำให้รู้จัก จำนวนที่มีความสำคัญในสาขาคณิตศาสตร์นะ ตัว e นะดูว่าตัว e มาจากไหนนะเกิดจากอะไรแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างเนี่ย e มาจากไหนนะ e เกิดก่อนล็อกฐาน e นะ ไปดูเพิ่มเติมนะคลิปหมายเลข8กับคลิปหมายเลข84เนี่ยมาดูเนื้อหาโดยสรุปกันเนี่ย ทฤษฎีเกี่ยวกับเนี่ยลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนั่นนะเขาบอกว่าถ้าเป็นลำดับทางเดียวและมีขอบเขต ลำดับนั้นจะเป็นลำดับ ลู่เข้านะ เพราะฉะนั้นลำดับ an นะ1บวก1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นะเป็นลำดับนะ เพิ่มขึ้นไปนะบางทีก็เรียกลำดับไม่ลดค่าและมีขอบเขตบนนะ อันนี้ก็พิสูจน์ไว้แล้วใน คลิปหมายเลข84นะ เพราะลำดับ an ก็เป็นลำดับลู่เข้านะพอเป็นลำดับลู่เข้าก็เป็นจำนวนจริงนะ จำนวนจริงตัวนี้นะก็กำหนดให้มีค่าเป็นตัว e อันนั้นก็คือ นะการนำเสนอข้อมูลหรือการเรียนการสอนที่แนะนำให้รู้จักตัว e รูปแบบหนึ่งนะหมายความว่า e มาจากไหนก็บอกมาจากลิมิตของลำดับ เนื้อหาเกี่ยวข้องก็ไปดูนะคลิปหมายเลข8ลำดับทางเดียวมีขอบเขตลู่เข้านะ แล้วก็คลิปหมายเลข84ก็พิสูจน์ว่า an ลู่เข้าให้เห็น นะในคลิปนี้ก็เป็นสรุปเนื้อหานะ e มาจาก ลิมิตของลำดับ ตำราบางเล่ม ล็อกเกิดก่อน e ล็อกเกิดก่อน e ก็ไปดูเพิ่มเติมนะคลิปหมายเลข85ฟังก์ชันนะ ft ก็1ส่วน t เขียนกราฟดูละนะ ที่ระยะเลข1นะพื้นที่สีเขียวมาถึงตัว x ก็อินทิเกรต จาก1ถึง x 1ส่วน t dt นะ ด้านนี้อินทิเกรตเสร็จแล้วก็เหลือตัวแปร x ก็เรียกว่าฟังก์ชัน log x นะ ครั้งแรกเขาจะยังไม่เรียกว่า log x ฐาน e อ่ะนะเรียกฟังก์ชัน log เฉยๆนะ บางทีก็เรียก ln เฉยๆด้วยซ้ำไปนะ โดเมนของ log 0ถึง infinite พิสัยของ log จำนวนจริงทั้งหมดเนี่ย เป็นฟังก์ชัน one to one onto ด้วย ไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข 85 นะ ในคลิปนี้สรุปเนื้อหา e มาจากไหน รู้จักตัว e แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะพบเห็นในวิชาคณิตศาสตร์ณตำแหน่งไหนบ้าง พอเรารู้ว่า log เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1และทั่วถึงมันก็ต้องมี inverse function อันนี้ความรู้ม.4 นะเน้นว่าความรู้ม.4 โดเมนของนะ e กำลัง x จำนวนจริงทั้งหมดพิสัยก็ เปิด0ถึง infinite นะ มันก็มีคำถามว่านะเป็นพื้นที่นะ ถ้าพื้นที่ใต้โค้งนะตัวนี้ยกตัวอย่างเป็นสีแดงแล้วนะ ถ้าพื้นที่ใต้โค้งตรงนี้มีค่าเป็น 1 เลขตัวนี้ควรจะมีค่าเท่าไหร่นะอินทิเกรตจาก1ถึง x 1ส่วน t dt แล้วมีค่าเป็น1เลขตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะตัวเนี้ยก็คือตัว e เพราะฉะนั้น e ก็หมายถึงนะระยะบนแกนนอนตัวนี้ที่ทำให้พื้นที่สีแดงมีค่าเป็น1เนี่ย อันนี้ก็ตัว e นะ ตำราบางเล่ม e เกิดก่อนในเทอมของลิมิตของลำดับตำราบางเล่ม log เกิดก่อนตัว e เกิดทีหลังนะ อนุพันธ์ log d log x ส่วน x เท่ากับ1ส่วน x เนี่ยเมื่อ x มากกว่า0นี่เอามาแบบง่ายๆนะเอาแค่นี้ อนุพันธ์ e กำลัง x ได้ตัวเดิมนะอันนี้ก็อธิบายไว้ในคลิปหมายเลข 85 ตัว e มาจากไหนนะตำราบางเล่มพูดง่ายๆเลย กำหนดให้ e มีค่าเป็น ลิมิตของ1บวก1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ตำราบางเล่มกำหนดเลยนะ เมื่อ t เข้าใกล้0 1บวก t ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน t มีค่าเป็น e มันก็ลองดูนี่คือตัวอย่างที่อาจจะพบในตำราทั่วๆไปนะตำราบางเล่มก็กำหนดให้เลยนะ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเห็นไหม t เข้าใกล้ infinite เขาจะพูดในความหมายเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ1บวกด้วย1ส่วน t ทั้งหมดยกกำลัง t มีค่าเป็น e เนี่ย ตำราทางด้านคณิตศาสตร์การเงินบางทีเจอโครงสร้างนี้ r คืออัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยมีค่าน้อยมากนะ r เข้าใกล้ศูนย์ก็หมายถึงอัตราดอกเบี้ยมีค่าน้อยมาก1บวก r ทั้งหมดยกกำลังส่วน r มีค่าเป็น e เนี่ย เพราะฉะนั้นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะพบตัว e ในรูปแบบไหนก็ลองดูที่ว่ามีแตกต่างไปจาก5ตัวอย่างที่ยกให้เห็นไหมนะ จำนวนงวดมีค่ามากคณิตศาสตร์การเงินนะอันนี้ก็มองเป็นจำนวนงวด n เข้าใกล้ infinite เมื่อเวลาผ่านไปนานๆนะ การย่อยสลายนะ แล้วก็แร่รังสีนะที่ว่าอัตราการ นะสลายครึ่งชีวิตอะไรที่เรียนกันในวิชาเคมีฟิสิกส์เนี่ยนะ การเพิ่มของเชื้อโรคเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย x เป็นแรงขนาดใหญ่ที่มากระทำกับวัตถุนะ แรงขนาดใหญ่มาทำกับวัตถุถ้าเจอโครงสร้างฟังก์ชันแบบนี้มันก็ออกมามีค่าเป็น e เนี่ย เวลาน้อยมากเนี่ยเวลาที่ฟ้าผ่านะเสียง มีแสงสว่างเยอะเนี่ยมีเสียงร้องมาก t เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยอันนี้ก็มีค่าเข้าใกล้ e คณิตศาสตร์การเงินนะอาจจะเจอในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยมีค่าน้อยมาก นะพันตำราบางเล่มบอก e มาจากไหนกำหนดเลยแล้วเรียนต่อ พอเรียนสูงขึ้น ท่องจำใช้งานเลย นะ ลิมิตเมื่อ t เข้าใกล้ infinite 1บวก b ส่วน t ทั้งหมดยกกำลัง at คือ e กำลัง ab เมื่อเวลา t เข้าใกล้0 1บวก bt ทั้งหมดยกกำลัง a ส่วน t คือ e กำลัง ab เนี่ย เพราะฉะนั้นแต่ละคนนะไปเจอ รูปแบบ ตัว e ยกกำลังก็นึกถึงโครงสร้างเนี่ยนะ กำหนดให้ t เข้าใกล้ infinite 1บวก1ส่วน t ทั้งหมดยกกำลัง t คือ e เนี่ยพอตัวประกอบนี้เป็น at มันก็ e กำลัง at ถ้าตัวนี้เป็นไม่ใช่1ส่วน t มัน b ส่วน t ก็มาเป็น e กำลัง b ทำนองเดียวกันนะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปร กำหนดให้ตัวนี้คือ e พอตัวนี้เป็น a ส่วน t มันก็ e กำลัง a ถ้าเป็น1บวก bt ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน t ก็ e กำลัง b เพราะฉะนั้น2สูตรนี้ อ้างได้เลยนะเวลาเรียนขึ้นไปขั้นสูงอ้างได้เลยแต่ขณะเรียนหนังสือก่อนสอบ อย่าลืมถามครูผู้สอนก่อน จะให้อ้างไหม นะ เพราะว่าโจทย์บางข้อนะมันเป็นแบบฝึกหัดเป็นข้อสอบในเรื่องของกฎโลปิทอลเนี่ยบางทีก็ต้องให้แสดงฝีมือกันนิดหนึ่งกว่าจะได้ตัว e นะ รู้จักตัว e มาแล้วนะ e เกิดก่อน log เนี่ย log เกิดก่อน e หรือกำหนดตัว e มาซะเลยเนี่ย แล้ว e มีค่าเท่าไหร่นะ ก็เอาสูตรนี่แหละนะ1บวก1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n มีค่ามากคำนวณไปเรื่อยๆ n เป็น1ตัวนี้เป็น2นะ n เป็น2เป็น3เป็น4เป็นล้านนะโตมากๆก็ e ก็มีค่าประมาณ 2.71828 นะ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องคำนวณสู้ไหว ก็คำนวณต่อนะ เพราะฉะนั้นแต่ละสาขาเนี่ยจะใช้ค่า e มีค่าเท่าไหร่ก็เลือกเอาตามความเหมาะสม 2.718 2.71828 เนี่ยอยากได้100ตำแหน่งทศนิยม100ตำแหน่งก็ไปลองใช้โปรแกรม Mathematica ดูนะ อันนี้ก็ e มีค่าเท่าไหร่เลือกใช้กันตามความเหมาะสม นักเรียนนิสิตนักศึกษาจะพบกับตัว e ในรูปแบบใดบ้าง นะมีเยอะมากนะอันนี้ในคลิปนี้ก็ยกตัวอย่างนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับเวลาแปรผันตรงกับ y ขณะนั้น จากสมการแปรผันกลายเป็นสมการเท่ากับโดยมีค่าคงตัว k นะ จากสมการนี้นะแก้สมการแล้วได้เป็น y เท่ากับ c คูณ e กำลัง kt นะสมการแปรผันนะเรียนตอนม.ต้น นะอัตราการเปลี่ยนแปลงเรียนตอนม.ปลายนะ e ยกกำลังนะก็ระดับแคลคูลัสนะถึงจะเจอกันนะ หรือไม่แน่ระดับม.ปลายในฟิสิกส์อาจจะเจอตัว e แล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะพบตัว e นะในปัญหาของสมการเชิงอนุพันธ์นะ ตัว y เป็นอะไรได้บ้างล่ะนะชีววิทยาอัตราการเพิ่มลดของเชื้อโรค นะ สาขาเคมีอัตราการเพิ่มลดของปริมาณแร่รังสีอะไรพวกนี้นะ สาขาประชากรศาสตร์อัตราการเพิ่มลดของคนนะหรือประชากร นะคำว่าประชากรอาจจะเป็นคนสัตว์ พืชก็ได้นะ เพราะการพบตัว e ในรูปแบบของสูตรคำตอบนะไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข 151นะ สมการเชิงอนุพันธ์ dy by dt เท่ากับ 2y นะ หาสูตรคำตอบละเนี่ย y 0ได้ c นะ c ก็คือ 50 ก็ได้สูตรคำตอบกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะว่าแต่ละคนอาจจะพบตัว e นะเป็นสูตรคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ คณิตศาสตร์การเงินนะ อาจจะพบตัว e หลายที่นะอันนี้ยกตัวอย่างสูตรอัตราดอกเบี้ยแท้จริง ในชั้นม.ปลายม.6 อ่ะเรียนเรื่องดอกเบี้ยแล้วล่ะนะแต่ว่าไม่ถึงขั้น หาค่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะ เพราะหน้านี้ก็ตัดมาจากหนังสือแคลคูลัสสำหรับธุรกิจและการบัญชีนะ นิสิตคณะบัญชีของจุฬาเรียนเนื้อหานี้ อัตราดอกเบี้ยนะต่อปี คือ R นะแต่ใน1ปีคิดดอกเบี้ยทบต้น M ครั้ง นะ อัตราดอกเบี้ยแท้จริงสูตรนี้นะก็ไม่อธิบายสูตรนี้นะอยากรู้สูตรนี้คืออะไรก็ไปดูคลิป นะไปดูคลิปนะ คณิตศาสตร์การเงินเนี่ยระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็ไปดูคลิปในเรื่องนั้น ตอนนี้เป็นตำราเรียนเนี่ยตัดหน้ามาจากตำราเรียนเลยเขาบอกว่าเมื่อ m มีค่ามากเนี่ยจำนวนงวดต่อจำนวนคิดทบต้นต่อปีเนี่ย มีค่ามาก อาจจะบอกคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกวินาทีทำนองนี้ ลิมิตเมื่อ m เข้าใกล้ infinite เห็นไหมโครงสร้างนี้เนี่ยโครงสร้างนี้จัดรูปพีชคณิตแล้วออกมาเป็นตัว e เนี่ย e กำลัง r ลบ1เพราะถ้าอัตรา ดอกเบี้ยเนี่ยใครเป็นหนี้บัตรเครดิตเขาคิดอัตราดอกเบี้ย 18% ต่อปีเนี่ย ต่อให้เขาคิดเลขเนี่ยคิดทบต้นทุกวินาทีเลยเบ็ดเสร็จแล้วดอกเบี้ยก็ไม่เกิน 20% หรอก นะ อันนี้คือความหมายของอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะ R คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี 18% คิดทบต้นทุกวินาทีคิดยังไงก็ไม่เกิน 20% หรอกนะ งั้นเขาใช้ภาษาชาวบ้านอาจจะเข้าใจง่ายกว่าคำว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะคิดไปเถอะนะต่อให้บัตรเครดิตคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกลมหายใจดอกเบี้ยก็ไม่เกิน 20% อันนี้ก็เป็นการพบตัว e อีกรูปแบบนึง ผลบวกอนุกรมอนันต์ ก็เป็นตัว e ได้นะ อนุกรมตัวนี้ บวกกันเป็น1ส่วน1ลบ x ผลบวกอนุกรมเลขาคณิต เรียนในชั้นม.6 อนุกรมตัวนี้ออกมาเป็น e กำลัง x นะก็ไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข189นะอนุกรมเทเลอร์นะ แปลว่าผลบวกตัวนี้นะแทนค่า x เป็น1ก็ออกมาเป็น e กำลัง1เห็นไหม ผลบวกตัวนี้ถ้าแทนค่า x เป็นลบ1ก็ e กำลังลบ1เนี่ย เพราะฉะนั้นตัว e เนี่ยอาจจะเป็นผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้เนี่ย แล้วก็หาผลบวกของ2ตัวนี้ได้เนี่ยอย่าลืมนะอยากรู้ว่าพหุนามเทเลอร์อนุกรมเทเลอร์คืออะไรก็ไปดูคลิปหมายเลข189จดหมายผิดซองก็ยังไปเกี่ยวข้องกับตัว e อีก เนี่ย ไปดูคลิปหมายเลข141เนี่ย dn จำนวนวิธีใส่จดหมาย n ฉบับใน n ซองเนี่ย ซองละ1ฉบับแบบสุ่มเนี่ย ผิดทุกซองเลยเนี่ย จดหมายกับซองไม่ตรงกันเลยนะ มีจดหมาย n ฉบับมีซอง n ซองจำนวนวิธีใส่ซองก็ทำได้ทั้งหมด n factorial เนี่ย pn คือความน่าจะเป็นที่จดหมาย n ฉบับใส่ n ซองแล้ว ผิดทุกซองเลยนะ ไม่มีจดหมายกับซองตรงกันเลยนะ สูตร dn คือนะ ผลบวกตัวนี้นะไปดูคำอธิบายในคลิป 141 ในที่นี้ต้องการให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับตัว e นะปัญหาจดหมายผิดซองมันก็ไปเกี่ยวกับตัว e อีกละนะ จำนวนวิธีคือ dn ความน่าจะเป็นก็หารด้วยจำนวนวิธีทั้งหมด n factorial เนี่ย เมื่อมีจดหมายมากขึ้นความหมายอย่างนั้นนะเมื่อมีจดหมายมากขึ้นก็หมายถึง n เข้าใกล้ infinite พอ n เข้าใกล้ infinite พจน์นี้ก็ไปตรงกับ อนุกรมอนันต์อีกแล้ว e กำลังลบ1มีค่าเป็น 0.368 เนี่ย ก็แปลว่าเนี่ย จดหมายจำนวนมากเนี่ยโอกาสที่จดหมายกับซองไม่ตรงกันเลยมีค่าประมาณเป็น 0.368 เห็นไหม จดหมายผิดซองก็ไปเกี่ยวข้องกับตัว e อีกละ e กำลัง ix จำนวนเชิงซ้อนนะ ฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos เป็นญาติกัน นะอธิบายละเอียดไว้ในเรื่องของ Euler formula นะ ก็ไปดูเพิ่มเติมได้นี่เอาผลมาใช้เลยนะ e กำลัง i 0ได้ 1 e กำลัง i pi ได้ลบ1 e กำลัง i pi ส่วน4ได้เป็นตัวนี้เนี่ย ในชั้นม.ปลายนะ2บวก 2i เขาเรียกว่ารูปแบบคาร์ทีเซียนนะ จัดรูปเพื่อเป็นรูปแบบเชิงขั้วนะ ดึงออกมานะ amplitude argument นะเรื่องที่เราเรียนกัน1ส่วน root 2คือ cos pi ส่วน4อันนี้ก็เป็น sin pi ส่วน4ตัวนี้ก็ไปตรงกับ2 root 2 e กำลัง i pi ส่วน4อันนี้เรียกว่ารูปแบบ exponential นะ เพราะฉะนั้นจำนวนเชิง ขั้วนะ Euler formula นะ รูปแบบ ยกกำลังรูปแบบเชิงขั้วมีความเกี่ยวข้องกันเห็นไหมตัว e เข้ามา เจอในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนอีกแล้วนะ e sin cos เป็นญาติกัน นะไปอ่านเพิ่มเติมใน Euler formula นะคลิป 147 ตัว e นำมาช่วยในการหารากที่ n จำนวนเชิงซ้อนนะ z กำลัง3เท่ากับ1มีราก3ตัวตัวแรกคือ e กำลัง i 0ก็1ไง ถัดไปก็ e กำลัง2พายส่วน3นะตัวถัดไปก็ e ยกกำลัง i 4พายส่วน3เนี่ยคือราก3ตัวของ เลข1เห็นไหมพอรูปแบบ exponential การหารากจำนวนเชิงซ้อนทำได้เร็วมากนะ z กำลัง6นะก็แทนค่าสูตร e กำลัง i 0 e กำลัง i 2พายส่วน6นะมันจะเพิ่มมาคราวละ2พายส่วน6การหารากแบบนี้ ไปดูใน Euler formula คลิปหมายเลข174นะ z กำลัง4เท่ากับลบ16แทนค่าสูตรเลย 2 e กำลัง i พายส่วน4เนี่ยอันนี้ก็ มุมเพิ่มขึ้นคราวละ2พายส่วน4เห็นไหมเพิ่มคราวละ2พายมีรากทั้งหมด4ตัว e นำมาช่วยในการหารากจำนวนเชิงซ้อน นะต้องการรู้รายละเอียดว่า ทำไมสูตรนี้ได้มาอย่างไรก็ไปดูคลิปหมายเลข174ในคลิปนี้นะก็ สรุปเนื้อหาให้ฟังว่า e เกิดมาจากไหนนะก็ให้แนวคิด3แบบ e เกิดก่อน log เกิดทีหลัง log เกิดก่อน e เกิดทีหลังหรือไม่ก็กำหนดว่า e คืออะไรไปเลยนะ แล้วก็ประมาณค่า e ให้เห็น 2.718 มาจากไหนนะมาจากการคำนวณ แล้วก็ประโยชน์ใช้งานต่างๆว่าแต่ละคนพบเห็นตัว e ที่ไหนก็ลองดูนะ ตัว e มีประยุกต์ใช้งานมากกว่านี้นะ สนใจก็ดูคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้นะสวัสดีครับ